TUKTUK KARAOKE เพราะว่าร้องอยู่บ้านมันเชยขึ้นมาร้องบนตุ๊กตุ๊กเลยมัน feel กว่า ไอ้ฮัลโหล ตุ๊กตุ๊กคาราโอเกะ โอเคค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตุ๊กตุ๊กคาราโอเกะ เทปนี้นะคะได้พีนัท SuperThai เนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นวงแบบบอยแบนด์ไทยแลนด์ของเรานี่เองนะคะ วันนี้เขาเตรียมเพลงมานะทุกคนแบบบอกเลยว่าเพลงที่เขาเตรียมมาเนี่ยเขาร้องได้คนเดียว เดี๋ยวนั่งบิ้วไง
ผม
เราไม่ใช่นักร้องเราให้นักร้องร้องไป
โหผมผมกะให้พี่ช่วยนะ
<laughs> ไม่จริงเลือกเพลงมาไม่ได้ให้กูช่วยเลย โอเคมาแนะนำตัวก่อนมาหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมพีนัท SuperThai ครับผมก็เป็นหนึ่งใน member ของวง SuperThai นะครับซึ่งวงผมมีสี่คนนะก็จะมีพี่เพลงไทยพี่ใหญ่สุดพี่ธดานะครับรองลงมาแล้วก็พีนัทแล้วก็น้องนินจาน้องเล็ก
อ่า อ่า อ่า
ใช่
ตั้งแต่ผ่านมาแกดูเก่งสุดเลยอะ
ผมผมเหรอ
อืม
ปกติดูเหมือนคน extrovert แต่จริงๆผมกลัวการเข้าหาสังคมมากเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่
ดูแบบดูในโซเชียลดูแบบ bad bad มาก ดูเป็นหนุ่ม bad bad
มันมันเป็นแค่ look ใน look ในโซเชียลครับผมเอาจริงผม
อ๋อตัวจริงไม่ตัวจริงไม่ bad
ติ๋มครับติ๋ม
ตัวจริงติ่มเลยเหรอแล้วใคร bad สุดในวง
ติ๋มเลย bad สุดในวงเหรอครับดูเป็นคนที่แบบเอโยสุดก็พี่ธดาลีครับเป็นคนมีความกล้ามากกว่าเพื่อนหน่อยกับน้องนินจา
เราติ่มสุดเลยดิ
ไม่ถึงขั้นนะครับพอถึงเวลาผมก็ พอมีความกล้าอยู่แต่ว่าถ้าจะให้เป็นตัวเปิดเลยนี่ก็นานๆทีมีหน
มางั้นเรามาเริ่มร้องเพลงกันก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ พูดดังๆสิ
สวัสดีครับ
แม้ฉันไม่รู้แม้ฉันไม่ว่าแม้ฉันไม่เห็น
เอ้ยเขาร้องเพราะ
เรื่องธรรมดา เธอจะโกหกฉันง่ายๆที่ฉันไม่ถามว่าเขาเป็นใคร แค่ไม่อยากรู้เริ่มกันตอนไหนรู้สึกผิดไหมที่ทำร้ายกัน Oh baby
ร้องไม่เป็นเพลงนี้ร้องไม่เป็น
ฉันสุดจนไม่ต้องมาถาม
ไม่
กับสิ่งที่เธอทำกับฉันนั้นแค่เพียงรอให้เธอไปกับใครคนนั้นแล้วเธอจะรออะไรเมื่อที่เธอจะบอกกันสักทีว่าจะไปเจอใครคนแสนดีเขาให้เข้ามาแทนที่ฉันทุกอย่างและไม่มีทางจะกลับไปเหมือนเก่าแต่ทำเป็นเหมือนว่าเรายังเหมือนเดิมไม่ต้องมาซ้ำเติมแต่งเรื่องเรื่อยไปเพราะคำที่เธอหลอกลวงกับฉันโกหกอยู่ทุกวันเธอจริงซ่อนใครไว้ไม่รู้จะบอก
แกร้องดีแล้วแกทำต่อไป แล้วเพลงยากสัตว์ ยังไง เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมันช้าสุดจนไม่ต้องมาถาม
พี่นัทซุปเปอร์ไทยค่ะ
อ่าใช่ครับใช่
พี่นัทซุปเปอร์ไทยค่ะ
กับสิ่งที่เธอทำกับฉัน
เขาเป็นนักร้องอ่ะ
ได้แค่เพียงรอให้เธอไปกับใครคนนั้นแล้วเธอจะรออะไร
หาเซลล์อะ รออะไร
เมื่อไรที่เธอ
พี่พี่ไม่ร้องเลยเหรอ
ร้องไม่เป็นอ่ะ
จะไปเจอใครคนแสนดี
แค่ให้เข้ามาแทนที่ฉันทุกอย่าง
และไม่มีทางจะกลับไปเหมือนเก่า
มั่ว อยาก
อยากจะเป็นเหมือนเมื่อเรายังเหมือน
ไม่ต้องมาเสริมเลยร้องไม่เป็น
ได้เพราะกันที่เธอหลอกลวงฉัน
ก็คงอยู่ทุกวันแท้จริงที่ซ่อนใครไว้เมื่อไรจะพอ ก็คำคลำไปนะ ว้าว เอางี้เรามาเพลงสนุกสนุกดีกว่าจะได้ ice breaking เขาเนาะ
อ่าโอเคโอเคสวัสดีชาวสยามนะฮะ วันนี้อยู่กับช่องตุ๊กตุ๊กคาราโอเกะนะครับผม
และ Jumping Machine ค่ะ
风走了，是留下一角的带落。你走了，去我去我就要到后，闭着睁气就连吹也不能就在一个有你的美梦。可笑吗？我想不记得的时候有多慌张，他会看见吗？世界只有我能看的模样，从夜深人静，以及难过的天亮，你反正不会再担心。我隐隐就听到心脏，好像也到我继续对着千万，请问你的世界一切也无妨，可能紧我肩膀，那么的难就非要装，是不是你是希望从不泄露，就会让你相信，这我都习惯。感情和心跳如今，让我突然的想哭，有几声落地。你的给我一场繁华，就最后的呼吸。
โอ้ยหอมมาก ไปแล้ว
发现你说的话是不敢在一起。爱吧，这些有什么下面修炼，怎么能闭口不语？是不是我正好是进你的心？只是还是这一半，就偏偏我也可以。
เฮ้ย
เลิศๆเลยแหละแก
ความสามารถหลากหลายมาก เคยร้องเพลงจีนที่ไหนปะ
เคยเอาไปโชว์ครับที่
อ๋อ
ใช่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้มีแบบเป็น
ฮะ
feel mini tour ที่มาเลเซียก็เลยเอาไปโชว์
อ่าฮะ อ่าฮะมีเพลงไหนอยากโชว์อีกไหมตอนนี้เพลิดเพลินมาก
พี่
งานสบายเลยปะ
ผมขอแบบเอาเพลงที่พี่ร้องได้แล้วผมร้องด้วยไว้
ไอ้นี่ไหมล่ะของขวัญปีใหม่มา
ได้ครับได้อ่า
ในคืนข้ามปี ฤดูกาลหนาวนานๆมีสักที
อืม
หนาวก็ดีแต่ที่ไม่ดีคือมันคิดถึงแต่เธอ ก็แค่อยากเจอ แค่คิดถึงเราไม่เป็นนาน
รักที่เคยฉันร้องยังอยู่ที่เดิมเพียง
แค่แค่เธอ
สิ่งที่ต้องเจอ น้ำตาก่อนเที่ยงคืนในปีนี้
เฮ้ยผมอยากฟังรัก
รักเก่าปีกี่ปีก็ยังไม่เคยเจอเก่า เลยปีทั้งปียังคิดถึงเธอเหมือนเคยเล มันเคยเคยอยากจะได้ของขวัญในปีใหม่เป็นคนเก่าได้ไหมเธอคืนกลับมา
เอ้ยเขาเป็นคนมีเสียงสูงนะ
Right at the time, two at the time สุดท้ายก็ยังคิดถึงแต่เธอยังเฝ้าอยากเจอยังคิดถึงเราในพรุ่งนั้นรักเก่าปีกี่ปีก็ยังไม่เคยเจอเก่าเลยทั้งปียังคิดถึงเธอ
เคยเลยมันเคยเคยอยากจะได้ของขวัญในปีใหม่เป็นคนเก่าได้ไหมเธอคืนกลับมา ว้าว
เฮ้ยเพลงนี้หนุกเพลงนี้หนุก
นี่เราชอบพี่เจฟมากเลย
เฮ้ย
ล่าสุดพี่เจฟในคอนเข็มจิราโดนตก
พี่จะมาแย่งพี่เจฟเหรอครับ
โดนตกเลยอ่ะ
โดนผมก็โดนตบ
โดนตกตอนไหน
ผมโดนตกทุกตอนเลยครับ
อันนี้มีเรื่องจะเล่าเกี่ยวกับพี่เจฟ
โอเค
ปีที่แล้วสงกรานต์เว้ย
ครับผม
คือเราก็รู้ว่าว่าเนี่ยคือเจฟ เขาอะเพิ่งออกเพลงไอ้ I feel the I feel ใช่ปะ
อ่า Ride or Die
ตอนนั้นไป X X Face อะ
ครับผม
แล้วเขาก็มาใช่ไหมเราก็ไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่าอะเราก็อยู่ข้างหน้าเนาะ เราก็ไปกับแบบเก่งแก๊งดูมันดีอะเหมือนพี่เจฟเขาเห็นเก่งเว้ย
อ่า
แล้วเขาก็ชี้มาที่เก่งใช่ปะความรู้สึกกูคือแบบว่า ว้าวโดนตบเหมือนเขาชี้ลงมาแล้วแบบเขาก็เรามองขึ้นไปแล้วไม่รู้หรอกเขาชี้ใครแต่รู้แหละว่าเขาชี้เก่งแต่แบบเหมือนมันมาทางเราแล้วก็แบบเชี่ยเหมือนโดนตกเลยแล้วแบบว่าหลังจากนั้นใช่ปะก็เกิดความรู้สึกว่าแบบไม่เคยรู้สึกเลยว่าแฟนคลับที่เขาซื้องาน benefit อะเออเขาต้องชอบดาราคนนี้ขนาดไหนวะถึงแบบเสี่ยเงินเยอะๆไปเพื่อแบบคุยถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช ครับผม
เจฟคือคนแรกที่แบบหลังจากนั้นเขามีคอนเสิร์ตเว้ยเราก็หาเว้ยมี resale ปะวะคือเหมือนเราช้าไปไงเซลว่าอยากลองไป benefit เขาสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยสรุปเขาไม่ให้ขายต่อเว้ย
แล้วได้ไหม อ๋อ
ก็เลยแบบอดเลยแล้วคอนเข็มก็เจอเขาอีกคือแบบกรี๊ดมากตอนแรกถ่ายเก่งน้ำปิงอยู่ดีๆกล้องเลื่อน <laughs> กล้องเลื่อน
กล้องเลือกกล้องไหลกล้องไหลกล้องไหล เขาแบบเป็นคนมี
คือไม่ต้องเต้นเยอะ
ใช่ groove ดีอ่ะแล้วก็แบบ mood mood อะครับ
แต่เขาเต้นแรงอยู่นะท่านั้น
ก็มีบ้างทุกวันนี้เพลงที่ผมรู้สึกว่าร้องแล้วแพรวๆที่สุดอ่ะ
คือ
คือเพลงของตัวเอง
ชื่อว่า
ชื่อ Generate
อ้าวก็
อ่า
ก็ร้องเลยสิคะ
มันเป็นเพลงที่แบบ proud present มากว่าแบบเอ้ยอยากให้ทุกคนได้รู้จักเพลงนี้เยอะๆ
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่
Perfect night maybe getting up Dance all night on the floor ใกล้เท่าไรมันก็ยังไม่พอยิ่งไกลที่มันไม่เคยดีเหมือนหายใจไม่เคยได้ช่วยทีเมื่อใจมันเรียกร้องก็ไปให้มันรู้ไปเลย tonight
ตอนนี้มันจะเสียงดังอะพี่ผมไม่กล้าร้อง
ไป
จะไฟ get on the floor
Spark เลยเอาละไงที่ก็แรงไป
อยู่กับเธอคืนเดียวไม่พอ
ร้อนเลยเอาละไงอันนี้ไม่วะ
Dancing like nobody's watching
เพลงแบบ เอ็น ซีที มากอะ
จริงมันไกลคนนี้เอาจริง Dancing like nobody's watching
Generate the fire เลยจะคิดจะ fire
ตอนนี้ก็ได้อยู่ใกล้เธอไม่อะไร
เฟี้ยวเลย
เฟี้ยว
Because I need you here ให้กันได้ไหมคนนี้ Oh,
เออเออไปไปไป
จะไฟ get on the floor Spark เลยอะไรไง cigarette
ไป
อยู่กับเธอคืนเดียวไม่พอ
เลยเอาละไงอันนี้ไม่วะ
Dancing like nobody's watching แล้วไม่จริงบอกเลยคนนี้เอาจริง Dancing like nobody's watching
Fire เลยจะคิดจะ fire
Yeah girl you generate Lift up feel
คนนี้มันแรปเหรอ
ใช่ครับ
Girl you generate Girl you generate a fire let it catch a fire
อ่าเรา main อะไรอ่ะ
ผมโดนวางเป็น visual วง main ร้องคือน้องเล็กสุดครับ คนโตสุดเป็นเป็น leader ครับ แล้วก็เป็น all rounder
เพลงงั้นเพลงน่าจะปล่อยเมื่อไหร่อ่ะ
เอ้ยอะอะไรอะโถเอ้ยหลอกถามกันได้
อ้าวจะบอกไหมล่ะไม่บอกก็ไม่
ถ้าบอกก็ได้ก็เพลงหน้าก็ให้พ้นเดือนสี่เดือนห้านี่แหละครับ ผม
อ๋อโอเค
ผมพูดได้แค่นี้แล้วกันกับ
ทำยัง อัดยัง
ใกล้ละใกล้ละ
อ๋อโอเคแสดงว่า demo มาแล้ว
demo มาแล้ว demo มาแล้ว
เป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้า
เป็นเอ้ยบอกไม่ได้
อ่ะเดือนสี่เดือนห้าก็ต้องเพลงเร็วแน่นอน
เอ้ย
สี่เดือนห้าเขาไม่ปล่อยเพลงช้ากันไง
ผมอาจจะแบบเข็มขัดยาวก็ได้
ถ้าไม่ถึง
เกินคาด
อ๋อ SuperThai มีกี่เพลงแล้ว
มี สาม เพลงครับผมมี Generate Pre-Debut ครับ แล้วก็ Run the Show เป็นเพลง Debut แล้วก็ Heartbreaker ครับที่ปล่อยไปล่าสุด
เพลงใหม่เดือนสี่เดือนห้าเราติดตามนะเทปนี้ on ก็ไป subscribe รอเลยตามได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
ช่องทาง Super Thai Underscore Official ครับ ก็เป็น Official ของวงเรานะครับ
อ่ะก็คือ search ว่า SuperThai ก็เจอหมด
ใช่จะหมด
เออเดี๋ยวขึ้น
เฮ้ยตรงนี้แล้วเฮ้ยตรงนี้เลย
ไปเลือกช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะทุกคน
ตอนที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิมสิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ
พี่นาซุปเปอร์ไทย
ชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้นก็อยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันเลยจะจูบที่เธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนาน
นะเธอ
ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อนคอยถึงวันนั้น
วันนี้ไม่เหนื่อยเลยสบายมาก
ได้มีเธอและตัวมันด้วยกันกับฉัน
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจูบที่เธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
อยากเป็นคนที่เดินดูดาวแค่เธอหมื่นวันไล่ไปจบที่เธอสักล้านครั้ง
เลิศ
นะเธอ
เป็นคนแรกของรายการที่ high note ใส่กู
Hey วิวบาเราเขา ยังคงร้อนไม่พอให้เธอพอใจ
เห็นไหมบอกเราเสียงเขาได้
Hey ก็ที่เธอทำยิ่งดังให้องศามันยิ่งเพิ่มขึ้นไป พยายามเท่าไร แต่จำเธอไม่ไหว อุณหภูมิหัวใจ
ได้ไหมนะ
ควบคุมไม่ได้แล้วเธอทำฉันร้อนร้อนร้อนในหัวใจ ร้อนร้อนในใจละลาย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 
ยังไง
เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนกันจะเดินหัวใจ ร้อนร้อนกันจะลุกเป็นไฟ ร้อนจะไม่กลัวจะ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 แพ้เผา
ลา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 
ขอโทษครับพี่เต้าหู พยายามเท่าไร แต่ใจเธอไม่ไหว อุณหภูมิหัวใจ ควบคุมไม่ได้แล้ว
เข้ากับอากาศมาก
เธอทำฉันร้อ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 นในหัวใจ ร้อนร้อนในใจละลายลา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 เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนจะเดินหัวใจ ร้อนร้อนฉันให้รู้มันไป ร้อนจะไม่กลัวจะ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 แม่เผา
เข้ามาเลยมาเผาได้
ตามต้องการ
อยากจะเริ่มตรงไหนให้เธอเลือกเอาแต่ฉันไม่ใช่แค่ฉัน
ที่โดนแพ้เขา
พี่นัทด้วยสิ
เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนในหัวใจ ร้อนร้อนจะลุกเป็นไฟ ร้อนจะไม่กลัวกับความกับหัวใจถูกจะไปเผา
ลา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 
ลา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 
เอาทำไมเนี่ย
ถ้าต้องสลับร่างกับสมาชิกในวงหนึ่งวันคุณจะสลับกับใครเพราะอะไรคะ
เพลงไม่ต้อง อยากสลับเป็นพี่ธาดาแล้วกันเราผมรู้สึกว่าเวลาที่เขาทำอะไรสักอย่างเขาดูมีความลึกลับแบบมันน่าค้นหาอะไรเงี้ยผมอยากรู้ว่าชีวิตส่วนตัวเขาจริงเวลาเขาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ย
เพราะอะไร เขาทำอะไร
เขาจะทำอะไรเขาจะไปไหนบ้างในแต่ละวันเพราะเขาดูเป็นคนยุ่งๆไม่เหมือนผมเลยนอนเกาพุงอย่างเงี้ย
จริงเหรอ introvert เรา introvert
ล้อ ล้อเล่นนะใช่ผม introvert ไง
เป็นคนกรุงเทพไหมจ๊ะ
เป็นคนนครพนมครับคนอีสาน
เออเป็นคนอีสานแปลว่าวันนี้เราจะได้ฟังเพลงลูกทุ่งจากพีนัท
ใช่ เป็นอีสานที่พูดอีสานไม่เก่งฟังออกแล้วก็พูดพูดแต่ไม่ตรงสำเนียงอะครับเพราะว่า
อ๋อโอเค
แม่ไม่ชอบให้พูดอีสาน
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนเยอะมากทำอะไรกันคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ไม่ไม่รู้พี่ไปเลยก็ได้ครับโอ้ย
เขินอะ
เขิน
วันนี้มีงานอะไรเหรอคะ
คนเยอะมาก
อุ้ยเดี๋ยวนี้มัธยมเขาสวยมากเลยอะ เขาวันนี้เขามีงานอะไรกันอะ รู้จักพีนัทไหมซูเปอร์ไทย
ไม่รู้
รู้จักวงซูเปอร์ไทยปะบอยแบนด์บอยแบนด์ search เลยวงซูเปอร์ไทยบอยแบนด์เขาเป็นบอยแบนด์อยู่ รู้จักนี่เห็นมีคนรู้จักนั่นนั่นนั่นเฮ้ยร้องเพลงด้วยกันไหมล่ะอ๋ออันนี้เรียน
อ๋ออันนี้คือเรียนเหรอ
อ๋ออันนี้คือรอเรียนเหรอ อ๋อเหรอ
อ๋อ
ไม่ต้องเรียน มาเร็วมาเร็วมาร้องเพลงเร็ว
แนะนำเด็กๆในทางที่ถูกนะ
เอ้ยรายการตุ๊กตุ๊กคาราโอเกะมาเร็วมาร้องเพลงด้วยกันมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เขาเป็นบอยแบนด์เขาหล่อไหมล่ะ
เออ
ไม่เห็นหน้าเลยก็มาใกล้ๆสิ
เขินก็เขินคนอ่ะ
นี่ไงพีนะซุปเปอร์ไทยอ่ะเออ
จริงเหรอ
เอางั้นมานี่เลยมานี่เลย
จริงเหรอขอบคุณครับ
มาเร็วรอเรียนระหว่างรอเรียน
มาเรียนมาด้วยกันเร็วร้องเพลงไหมร้องเพลงไหม
เอาอะไรพี่เอาเพลงภาษาอะไร
อะไรก็ได้
อยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องบ้า
เลิศว่า ร้องกับเพื่อนไหมครับอยากร้องกับเพื่อนไหมพี่พี่ก็แบบจอดแล้วก็ลงเลย เลิศเกิน
เธอนั้นเป็นลูกเบา หน้าแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจอย่าง เธอไม่รู้ว่า ไหนจะ ไว้ แอบก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไปไอ้พวกผู้ชายที่เคยแลกกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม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 จะไม่ยอมแลกใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้นจะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำเป็นเสี้ยวและเลี้ยวลับได้ไหม
เฮ้ยร้องได้ไง
เพราะรักเธอจนหมดใจจึงมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกัน อ่ะฉันยอมเลิกคุณทั้งอำ เออเอามามา
เลิศว่ะ
จริงให้แอนคอจะหักว่างหล่อได้พอมายิงแอนบ้าอย่างซอยอย่างอาจจะดูนิ่งดิ่งแต่จริงความอายดูชัดดูชัดลายจะอธิบายผมจะได้ชัดเจนนะแซ่บ
เอาละ เลิศเลิศเลิศ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะน้องกลุ่มเนี้ย
สนุกไหมคะ
สนุกครับผมเนี่ย
เมื่อกี้คือขำมากเลยปอดโยก
คนไทยจริงที่เด็กเด็กๆแบบการแสดงออกมากเก่งมาก
แล้วเขาเต้นเป๊ะเราไม่ใช่เป๊ะคนเดียวนะเป๊ะทั้งแก๊ง
เป็นทั้งกลุ่ม
ไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันนั้นรักเธอมาตั้งนานเธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่เป็นเข้ากันไม่ยากเท่าไร ถ้าจะหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไปถึงใจเธอ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวก็อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ
ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ แค่อย่าลำบากขัดใจฉันเลย
นะเธอ
แค่อยากให้เธอเปิดใจ
ให้ฉัน
ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดฉันได้ไหมคนดี Every time you look at me ก็รู้จะคือ
ไหน เราอะ
the one I need จะทำยังไงก็เหมือนห้ามใจไม่อยู่ Girl I give my heart to get your love
อ่า อ๋อชอบตัดผม
ให้รอนานๆก็ไม่ไหว ก็เธอทำให้ใจฉันแทบระเบิด
ทำมาดูสิ
อย่างนี้จะให้ฉันได้ยังไง
มองไม่เห็น
Cause you're a heart, heartbreaker. I'm on your radar tonight.
เอ็ม วี เขาเกาหลีมาก
Yeah, a heart, heartbreaker. It's something you can't deny. But baby, don't you break my heart. Girl, I give my hand to get your love. รอนานๆก็ไม่ไหว ก็เธอทำให้ใจฉันแทบระเบิด Cause you're a heart, heartbreaker. I'm on your radar tonight. Don't want it, don't want it. You're a heart, heartbreaker. It's something you can't deny. But baby, don't you break my heart. So baby, don't break it, baby, don't break it, baby, don't break my heart. Baby, don't break it, baby, don't break it, baby, don't break my heart.
ผมสั้นเราหาไม่เจอเลยตอนแรกเราชอบตัวเองผมยาวหรือผมสั้น
ผมชอบทั้งสองแบบ เพราะว่าทั้งสองแบบมันต่างกัน
จริง
ผมรู้สึกว่าตอนผมยาวแล้วผมแบบหน้ามันจะหวานขึ้นนะพี่แต่พอตัดผมสั้นแล้วมันแบบ
อืมอืมอืม
ดูเป็น
มันดูแบบ อ่ะให้พี่นัทปิดรายการดีกว่า
ครับผมสำหรับสำหรับ สำหรับตุ๊กตุ๊กคาราโอเกะ อี พี นี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับพีนัทซูเปอร์ไทยนะครับผมทุกคนก็ขอบคุณที่คอยติดตามตุ๊กตุ๊กคาราโอเกะเนาะแล้วก็ติดตามพีนัทในวันนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามพี่ๆน้องๆศิลปิน ใน อี พี ถัดไปด้วยว่าใครจะมานะฮะก็รอดูกันอ่าก็
เออ
สำหรับวันนี้
อี พีหน้าพีนัทเป็นพิธีกรนะ
ใช่ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับก็
ขอบคุณค่ะ
จะไม่เหนื่อยแล้วต่อไป
จะไม่เหนื่อยแล้วหมายถึงฉันเหรออ๋อโอเค
ใช่ เพราะพี่
นึกว่าขอบคุณพี่มากๆผมจะไม่เหนื่อยแล้ว
ตอนแรกที่รู้ว่าจะได้มาแล้วแบบดีใจมากแต่ว่าเสียดายที่รอบแรกที่นัดกันติด
โอ้ยขอโทษจริงๆคิวเราก็เยอะ
คิวคิวชนเอ้ยอันแรกอันแรกของพี่อันที่สองของผมไง
เออใช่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 ขอบคุณมากที่มานะ
ใช่ขอแล้วผมใจ
แล้วก็รอติดตามผลงานเดี๋ยวเราเจอกันตามแบบงานต่างๆได้เจอกันแน่นอน
ได้ครับ
โอเคฝากพีนัทซุปเปอร์ไทยด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับขอบคุณครับเจอกันเจ้าเป็น introvert นะ
Extrovert ค่ะ
อิน
เอกค่ะ